สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว 3 ฮานอย วันที่ 5 เดือน 8 ปี 67 นะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้าแล้วเนาะ เข้าแล้วก็เข้าเป็นรอบพิเศษ พิเศษผมให้ 30% นะ ก็มา 2112 นะ พิเศษ 2112 ปกติให้ 50% 50% นี่ไม่มานะ ไม่มานะครับผมพิเศษปกตินะไม่มา VIP ให้ 20% VIP เข้า 1221 นะ ออกเหมือนกันกับฮานอยพิเศษ แล้วก็ได้ 27 ด้วยนะ เป็นตัวกัน VIP เข้าบนล่างก็ มาตามกันต่อครับผม สำหรับวันนี้เด่น 4 นะ สำหรับวันนี้เด่น 4 นะครับผมก็จะมี 46 47 48 49 42 41 ตัวกันนะครับก็จะมี 40 แล้วก็ 43 วันนี้ขอให้ 4 มา ขอให้ 4 มาก็จะมี 46 47 48 42 46 47 48 แล้วก็ 42 3 ฮานอยนะครับผม ฮานอยพิเศษให้ 20% ปกตินะครับผม 40% VIP ก็ 40% นะ 3 นอยวันนี้ขอให้มาครับผม เน้นเป็นปกตินะ เน้นรอบปกติกับรอบ VIP นะครับผม สองรอบเนาะ สำหรับแนวทางก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ